สวัสดีครับ วันนี้ Eating Tip กินเที่ยวจะพาไป รู้เกี่ยวกับทองคำนะครับ นายณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ Gold Black กล่าวว่า ราคาซื้อขายทองคำ Gold Spot ปรับขึ้นมาแล้ว 6-7% หรือเพิ่มขึ้นราว 130 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งแนวโน้มราคายังคงไปต่อ เพราะสงครามน่าจะยืดเยื้อ โดย Gold Black มองแนวต้านที่ระดับสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้คือ 2,074 ดอลลาร์ โดยพบว่ากองทุนทองคำ SPDR มีการเข้ามาซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีมา ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามปีนี้ราคาทองคำในประเทศจะสูงกว่าตอนที่ราคาทองคำทำนิวไฮครั้งก่อน เนื่องจากขณะนี้เงินบาทอ่อนตัวอยู่ที่ระดับ 33.14 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ปัจจุบันราคาทองคำในประเทศอยู่ที่ 31,000 บาท ขณะที่ราคาทองโลกอยู่ใกล้ระดับ 2,000 ดอลลาร์ เทียบกับปี 2563 ที่ราคาทองคำทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ 2,074 เหรียญ แต่ขณะนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ 31.2 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ และราคาทองคำแท่งในประเทศอยู่ที่ 30,300 บาท จึงทำให้ขณะนี้ราคาทองคำในประเทศเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าตอนที่ทองคำโลกทำจุดสูงสุด นายธนรัตน์ พัสวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทฮั่วเซ่งเฮง กล่าวกับประชาชาติธุรกิจว่า จากสถานการณ์ในยูเครน ดันราคาทองคำต่างประเทศปรับขึ้นเป็นอย่างรวดเร็ว ประกอบกับเงินบาทที่อ่อนค่าอย่างรวดเร็ว ยิ่งดันให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวสูงขึ้นไปมาก All Time High ซึ่งนักลงทุนที่เคยเข้ามาซื้อสะสมจะเริ่มมาขายทองคำทั้งตามหน้าร้านและช่องทางออนไลน์ เนื่องจากมองว่าราคาทองคำช่วงนี้ปรับขึ้นมากจนได้กำไรเป็นที่น่าพอใจ ขณะที่ยอดการเปิดบัญชีก็เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการเปิดบัญชีซื้อขายออนไลน์ เนื่องจากมีความสะดวกสบายมากขึ้น การเปิดบัญชีซื้อขายออนไลน์ได้รับความนิยม ก่อนที่จะมีเหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครน และตอนนี้ก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้น เนื่องจากเพิ่มโอกาสจังหวะการลงทุนในการเข้าออกที่มากขึ้นต่อราคาทองคำที่ผันผวนได้ตลอดเวลา นายธนรัตน์กล่าว วิกฤตยูเครนทองคำลุ้นนิวไฮ นายธนรัตน์กล่าวว่า สำหรับแนวโน้มระยะต่อไปมองว่าเบื้องต้นสถานการณ์ภาพรวมในการตึงเครียด ยังคงเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำ โดยสัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำก็ยังคงคาดว่าระยะสั้นทองคำเคลื่อนไหว sideway up อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำมีแนวโน้มผันผวนตามสถานการณ์ในยูเครน ซึ่งหากการเจรจารอบ 3 ระหว่างรัสเซียและยูเครนคลี่คลาย ก็จะส่งผลให้ทองคำปรับตัวลงแรง แต่คาดว่าอาจจะไม่จบในระยะอันใกล้นี้ หากสถานการณ์รุนแรงขึ้น ราคาทองคำจะสามารถทะลุ 2,000 ดอลลาร์ต่อไป และมีโอกาสที่ราคาทองคำจะกลับไปที่จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ที่ 2,074 ดอลลาร์ในปี 2563 และหากยังคงยืดเยื้อต่อไป ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นทะลุจุดสูงสุดดังกล่าว สร้างนิวไฮใหม่ได้ เฟดขึ้น ดอกเบี้ย จับจังหวะลงทุนทอง อย่างไรก็ดีราคาทองคำยังคงมีแรงดันจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ซึ่งหากสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนยังไม่จบช่วงแรกของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจจะทำให้เผชิญกับแรงเทขายออกมาบ้าง แต่ก็จะไม่มากนัก ดังนั้นการเก็งกำไรในทองคำหากราคาอ่อนตัวลงยังแนะนำกลับเข้าซื้อ โดยมีแนวรับสำหรับกลับเข้าซื้ออยู่ที่บริเวณ 1,960 ถึง 1,970 ดอลลาร์ และมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ 1,950 ดอลลาร์ แนวร่วมด้านบริเวณ 2,000 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้คาดว่าราคาทองคำจะมีโอกาสไปยังบริเวณ 2,074 ดอลลาร์ สำหรับราคาทองคำแท่งในประเทศอาจปรับตัวได้มากกว่าราคาทองคำโลก เนื่องจากมีปัจจัยบวกจากเงินบาทที่อ่อนตัวลง โดยสามารถเข้าซื้อทองคำได้เมื่อราคาทองคำบริเวณ 29,700 บาท โดยราคาทองคำแท่งมีแนวรับ 30,000 บาท และ 29,700 บาท ขณะนี้มีแนวต้าน 31,500 บาท นายธนรัตน์ได้กล่าวไว้ ทางด้านนายจิตติ ตั้งสิทธิภักดี นายกสมาคมค้าทองคำจะเห็นคนทยอยนำทองคำออกมาขายกันมากขึ้น โดยนับตั้งแต่ตรุษจีนเป็นต้นมา ราคาทองคำในตลาดประเทศปรับขึ้นอยู่ที่ 2,300 บาท ทำให้คนมารอคิวขายทองมากขึ้น แต่ก็แถวไม่ยาวเหมือนรอบก่อนที่ทองคำทำราคาสูงนิวไฮเมื่อปี 2563 คนมาขายทองคำมากขึ้นทั้งระบบต่อวันก็อาจจะเป็นมูลค่าหลักพันบาท แต่ก็ไม่มากเหมือนรอบก่อน เพราะคนที่มีทองพอขายไปก็มีทองในมือน้อยลง และทิศทางทองคำขึ้นมาแล้วไม่ลงด้วย ถ้าราคาลงคนก็อาจจะซื้อกลับได้ แต่นี่ขึ้นมาเรื่อยๆ คนก็เลยซื้อกลับได้ไม่มาก นายจิตติกล่าว เทรนด์ราคาช่วงนี้คนก็ดูสถานการณ์รัสเซียยูเครนอย่างเดียว ถ้าเหตุการณ์รุนแรงขึ้น ราคาทองคำก็อาจจะขึ้นอีก ยิ่งถ้าบานปลายก็คงขึ้นไปได้อีกมาก แต่ถ้ามีการเจรจายุติกันได้ ราคาทองก็จะตกลงมา สถานการณ์แบบนี้วิเคราะห์ยาก ซึ่งถ้าถึงขนาดบานปลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ราคาทองก็อาจจะไปถึง 35,000 บาทก็ได้ นายจิตติกล่าวไว้ เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ทองคำสำหรับเพื่อนๆทั้งหลาย อย่าลืมซื้อทองเก็บนะครับ ขอบคุณครับ